โอเค มาต่อ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นในโหมด น่าจะเล่นได้แค่ ต้องเล่นให้ครบ3สนามอะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็เดี๋ยวจะกด อันนี้เดี๋ยวดูก่อน สุ่มอันแรกไปก่อนว่าอันแรกได้อะไร แล้วที่เหลือเดี๋ยวก็จะเล่น แมปนั้น โอเค เราจะเล่นตัวนี้ตัวเป็นนี้เพียวๆเลย เราเสียถ้วยไม่เป็นไร เพราะว่าเรากะจะเอา ขอมาของ แชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว ไม่ใช่แชมเปี้ยนลีกเขาเรียกอะไรร้านค้าแชมเปี้ยนลีกอะ มันไวจังวะ อ๋อ เพราะเรามีไอ้นี่ปะเครื่องยนต์มันเลยไว วิกระตุก ใช้เครื่องยนต์ไปละรอบหนึ่งกระตุกเมื่อกี้ อุ้ย โอ้ยมันไวจังวะ โคตรไวเลยอะ อุ้ย ตกใจอยู่นะเมื่อกี้ อุ้ยนั่นไงเห็นไหม กดกระโดดผิดจังหวะนิดเดียว อ๋อ เมื่อกี้มันพุ่งความเร็วแสงอยู่แล้วมันก็หยุดเลยงงเลยเนี่ย เอ้า bullet time ลืมไปว่าเลยว่ามี bullet time ตรงนี้ งงงอยู่ เรียกว่าอะไรเล่นแบบมือใหม่งงๆอะตอนเนี้ยงงงย้ำรอเรือ ไม่ใช่ย้ำรอเรือแล้วงองู ย้ำงองูยอยักษ์ด้วย โอเค แล้วมันก็มาพุ่งต่อ โอเค เยี่ยม ไอ้ตรงนี้โดดผิด ต้องโดดขยับไปนิดนึง เขาเรียกอะไร ขยับไปอีกนิดนึง อ้าว นี่ไง นี่กระโดดช้าไป โอ้ย โอ้ย อุ้ย อันนี้จำไม่ได้ ปกติใช้แต่พูดดักคี ไม่ได้อะ เห็นไหม จังหวะแรกมันเก็บยากไอเนี่ย ไอหอยอะ เก็บไปถึงเนี่ย เสียดายเลยอะ เสียดายช็อตหลัง ทั้งช็อตหน้าช็อตหลังเลยเห็นไหม เราพลาดไปนะเมื่อกี้ วิ400 ล้านแล้วเหรอ ไวอยู่นะ เก็บเลยไม่ได้เลย อันนี้คือเล่นแบบมือใหม่จริงๆอะของมาเล่นอัพเลยอุ้ยยังได้ต่อนะยัง skill ได้อีกนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บอันแรกได้อะมันก็จะเก็บครบเนี่ยแถมเก็บอันหลังได้อีกนี่เราขาดทุนไปนะ เมื่อกี้เราขาดทุนนะ ถือว่าไม่รู้สึกว่าน้อยกว่าพูดอาคีนะพูดอาคีจบได้ตั้ง500กว่าล้าน500นิดๆนะเมื่อกี้ด่านแรกไปละตอนด่านสอง ด่านสองเคยทำมาที่700กว่าล้านนิดนึง เฮ้ยมันไม่กระตุกเลยนะหรือว่า อัปเดตรอบนี้มันแก้บั๊กที่มันกระตุกละ ปกติเล่นปกติยังกระตุกอะเลยไม่อัด ก็เลย เป็นอัดอีกกล้องใช้กล้องอัดหน้าจอโทรศัพท์แทนโอเค ตอนนี้เยลลี่ค่อนข้างเยอะ เอ๊ะไม่กระตุกอะนะ ดูไปก่อนไม่แน่ใจ เมื่อกี้หยิบ โดนบนของหอยก็ เก็บเลยนะ โอ้ยนึกว่าจะพลาดขวดเลือดแล้ว ใจหายแวบเลย เก็บเยลลี่ไม่ครบเลยอะดูดิขาดหลายรอบเลย อันนี้ตัดก็ไม่ชอบเหมือนกันทำให้เสียสมาธินิดนึง มันงงอะยิ่งเป็นคนงงๆอยู่แล้วด้วยเวลาเล่น นะ จังหวะแรกเล่นยากมากที่ให้เก็บหอยอะจังหวะแรกเก็บยากมันเดาไม่ถูกหรือว่าเก็บง่ายแล้วแต่คนมั้ง แต่ส่วนตัวคิดว่าเก็บยาก กี่พลาดตัวใหญ่ปะ มันจะพลาดตัวใหญ่นะ รู้สึกได้ มือลั่นมือลั่น อุ้ยอะไรอ่ะ จบ398ล้านประมาณ400ล้านถ้าเมื่อกี้ไม่ชนนะ เราชนยังไงยังงงอยู่เลย เข้าไปดู รู้สึกว่าด่านใหม่ อ๋อด่านใหม่ด่านใหม่ไม่ใช่ด่านเก่า เราก็งง ชนก่อนเลยอันดับแรก เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ อุ้ยลงลงลง ขนาดนี้ก็ยังไม่เคยเล่นนะ นี่ไง เฮ้ยจังหวะแรกอ่ะ เก็บยากอ่ะ อย่าเผลอกดกระโดดนะ จังหวะแรก เนี่ย ขาดทุนเลยอ่ะ ขาดทุนน่าจะเยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้ แต่ถ้าด่านพื้นหลังเงี้ยโอเคอยู่ ไม่ค่อยงง ด่านนี้อาจจะกระตุกก็ได้นะ รู้สึกเครื่องเริ่มร้อนละ อุ้ยตกใจ เนี่ย ดูดิว่าขาดทุนเยอะไหม ลองไปนั่งคำนวณคะแนนก่อน เดี๋ยวมานั่งสรุปอีกทีนึงก่อน ว่าสรุปถ้าเกิดว่าพลาดอันแรกไปเนี่ย ขาดทุนหรือว่า ขาดทุนไปเท่าไหร่ ขาดทุนอยู่แล้วแหละ แต่ขาดทุนเท่าไหร่ ด่านนี้เห็นความเป็นตะขาบเล็กน้อย นี่เราสรุปคะแนนไม่ได้นะเนี่ยว่าคะแนนจริงๆของมันอาจจะเยอะกว่านี้ เยอะกว่านี้เยอะด้วย เพราะเราเก็บไม่ครบเองอะ เราเก็บ skill ของ เขาเรียกว่าอะไร ของตัวละครมันก็ไม่ครบ 1 2 คือเราเก็บ candy ครั้งสุดท้าย candy มี 3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายเราไม่ได้เก็บ แต่ว่าคะแนนส่วนนั้นก็จะขาดทุนไป จะเกิน 400 ล้านไหม คิดว่าน่าจะเกินนะ โอ้ย เกือบขาดทุน เกือบขาดทุนอีกรอบนึง อันนี้มันตัดแล้วเหรอ มันตัด อ๋อ มันตัด เข็ม ไม่แคร์ยานี่แล้วตอนเนี้ย เอาให้แบบไม่ชนก็พอ จบ มันขยาย มัน อ๋อ นี่มันมีขวดเลือดอันหนึ่งไม่ได้เก็บ มันขยายต่อได้ไหม เมื่อกี้เราชนไปทีหนึ่งหรือเปล่า จำไม่ได้ละ ลืม